ตีฆ้องแล้วก็มานะ สามทีนะ ตีสามที แรงๆ แรงๆ เอาอีก เอาอีก <laughs> กราบด้วย กราบพระด้วยสิ อาหมวยยังไม่ได้กราบเลย อาหมวยกราบสิ เอา กราบ กราบ หนึ่ง สอง สาม กราบได้ทีเดียว
กราบอีกสามทีสิ
อีกสอง
อีกสองที เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวจะพาไปดูพระฤาษี
วันนี้เอาวันเป็นวันเพ็ญเดือน 10 เนาะ วันเพ็ญเดือน 10 อันนี้ใครสอนใคร
อันนี้อะไรอ่ะ
อาจารย์ ใส่แมสด้วยนะ
อะไรอ่ะ
โอ้ นี่พระฤาษี
ทุจ้า ทุจ้า
พระฤาษี
อาหมวยมากราบปู่พิบูลวันนี้เพ็ญเดือน 10 หมวยมากราบปู่พิบูล
ไปดูช่องต่อไปดิ มันเป็นอะไร
พระฤาษีอีก
เฮ้ย พระฤาษีอีกองค์
หนึ่ง สอง
พระฤาษีเรียกอะไร
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
ตน
ตน พระฤาษีอีกตนหนึ่ง แล้วอันนี้พระฤาษีใจดี ยิ้มด้วย
โอ้ ฤาษีเยอะ
โอ้ อันนี้พระฤาษี
ฤาษีบำเพ็ญตบะเยอะ
โอ้ย พระฤาษีอายุเยอะแล้ว พระฤาษีเฒ่าแล้ว
โอ้โห เยอะแยะ
นี่พระสาธุ นี่เหรอที่ว่าพระพุทธเจ้าช่วยเด็กที่เป็นโรคอ่ะ
เนี่ย
แม่ธรณีมวยผม
แม่ผม
อากาศก็โอเคนะ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะ อาหมวย
ร้อนนิดเดียว
นิดเดียวเยี่ยม นิดเดียว
เอานี่นะคะ
มีธงชาติด้วย
โอ้ monkey monkey
ในมังกี้น่ะ
The monkey was giving
มังกี้
was
มันหาของกินอยู่มันกินกล้วย
the monkey was giving the honey
หรือ
บี
to the Buddha.
มันกินกล้วย ลิงเขามันกินกล้วยแบบ
ฮันนี่ ฮันนี่
ลิงเขามันปวดขี้
โอ้ ลืมทำบุญสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้เรียนหนังสือ
มีพญานาคด้วยอ่ะ
อะไรคะ
กลัว
ไม่กลัวคุณแม่จับ
ไก่เลี้ยง ไอ้องค์แรกนี่ไก่เลี้ยง ไก่เลี้ยงไว้ก็เป็นพระพุทธเจ้าไอ้กุกุสันโธ องค์ที่สองนี่พญานาคเลี้ยง ไอ้ พญานาคนี่คือ กัสสโปบ่
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้หน่อย
พญานาคกัสสโป
ป๊าป๊าถ่ายรูปให้แม่แม่หน่อย
สโปเทโร
<laughs> ถ่ายภาพเหรอคะโอเคค่ะเยี่ยมมากค่ะ โอ้โหสวยมากเลยค่ะวันนี้อาหมวยน้อยกับสาวฮาน้อย
ดูขาดูขา
มาไอ้ กราบพระวันเพ็ญเดือน10ก็คือบ้านเราก็เลยเรียกว่าบุญเข่าสาก
ข้าวสาก
เข้าฉาก
ข้าวสาก
บุญเข้าสากนะ
โอ้โหเป็นรูใหญ่มากเลย
อาหมวยน้อยลองยืนตรงยืดอกดูสิปึ๊บเคารพ ยืดอกเพื่อนด่า
น้องเต็มดึง
<laughs> ร้องเพลง
แล้วก็ใส่หน้าด้วย
ร้องเพลงชาติไทย
ร้องเพลงชาติ
ลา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 
ว่า บัดนี้อาหมวยน้อยก็สิได้กลับแล้วเด้อครับพี่น้องก็สิเอาคลิปนี้ลงให้พี่น้องเบิ่งหาผู้ใดอยากมากราบปู่พิบูลนี่วัด
เดี๋ยวเราขึ้นไปหยอด
ไอ้ วัดพระแท่นหรือวัดบ้านแดงอยู่อำเภอพิบูลรักษ์ นี่วัดพระแท่น เป็นวัดปู่พิบูล
ไปไหนคะมานี่ค่ะ
พระคู่บ้านคู่เมือง นี่ พระคู่บ้านคู่เมือง
มาทางนี้ค่ะพอดีไม่มีคนอยู่
ของพิบูลรักษ์ รูปปั้น สูงตระหง่าน
ตรงนี้ก็มีที่ดูนะมี
อยู่ทางข้างนี่สิมี ไอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นยุ้งสาง เก็บข้าวตั้งแต่ อายุสงสัยจะเป็น ตั้งแต่ตั้งวัดเป็นร้อยๆปีแล้วมั้ง นี่ครับ อันนี้ ใส่การเข้าไม้บ่ได้ใส่ตะปู ใครอยากมากราบนมัสการปู่พิบูลนะครับ ที่วัดพระแท่นอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ